เมื่อเรื่องวุ่นวุ่น
ตั้งแต่ฉันเจอคุณ ฉันก็เจอแต่เรื่อง ฉันว่ามันแปลกๆนะ
ของนางร้ายสุดแซ่บ
กว่า 2 เดือนแล้วที่ศัลยแพทย์ชื่อดังได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวโซเชียลมั่นใจว่าเป็นฝีมือของดาราสาวนีนี่
และบอดี้การ์ดจำเป็น กำลังจะเปลี่ยนเป็น เรื่องรักๆสุดฟิน
ขอบคุณนะคะ
โหมดเพอเจอร์มาอีกแล้ว
โหมดเนี้ย เปิดเพื่อคุณคนเดียวเลยนะ
ปักหมุดรอได้เลย แผนลวงบ่วงมารยา เพราะภารกิจเสี่ยงตาย หรือพรหมลิขิตของใจ
ฉันไม่เคยกลัวขนาดนี้มาก่อนเลย
ดีแล้วที่รู้จักกลัว คราวหน้าจะได้ระวังตัวบ้าง
ที่ทำให้เขาและเธอ โคจรมาพบ มารักกัน
คุณตามฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะหรือว่าสะกดรอยตามมาตั้งแต่ที่บ้านเลยใช่ไหมเฮ้ยฉันว่าแล้วฉันเห็นแบบๆฉันแน่ๆ
จะคิดยังไงก็คิดไปเถอะ
รักฉันแล้วอะดิ
แผนลวงบ่วงมารยา